สวัสดีครับท่านผู้ชม เรื่องราวต่อไปนี้คือหนึ่งในตำนานพระเกจิผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองพิจิตร ผู้เป็นศิษย์หลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน และเจ้าของตะกรุดมหารูดที่ขึ้นชื่อว่ามีอานุภาพครอบจักรวาล ทั้งแคล้วคลาด คงกระพัน เมตตามหานิยม และเป็นที่เลื่องลือในหมู่ผู้เดินทาง นักรบ และผู้ค้าขายมานาน เครื่องรางที่ถูกยกย่องว่ามีหนึ่งดอกเหมือนมีเพื่อนสิบคนเดินตามคุ้มครอง มีทั้งความเข้มขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ เป็นตำนานที่พูดถึงไม่รู้จบ พระผู้เคร่งครัด มักน้อย เมตตา และสร้างคุณงามความดีไว้มากมาย จนชื่อของท่านยังคงสถิตในใจชาวบ้านตราบจนวันนี้ ตำนานหลวงพ่อพิธ วัดขมัง จังหวัดพิจิตร พระเกจิอาจารย์ ผู้มากด้วยบารมี เมตตา และวิชาอันเข้มขลัง ท่ามกลางผืนนาอันเงียบสงบของตำบลขมัง เมืองพิจิตร เสียงลมพัดเอื่อยๆผ่านต้นตาลสูงใหญ่ เด็กๆวิ่งเล่นริมแม่น้ำยม บ้านเรือนยังคงวิถีชนบทเรียบง่าย บนแผ่นดินแห่งนี้เอง ได้ถือกำเนิดพระผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เป็นดั่งร่มเงาให้พุทธศาสนาและชาวบ้านทั่วพิจิตร นามของท่านคือหลวงพ่อพิธ ขมินทกูล หลวงพ่อพิธ ชื่อเดิม พิธ ขมินทกูล เกิดที่บ้านบางเพียน ตำบลขมัง เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยสิบแปด ตรงกับวันอังคาร แรมห้าค่ำ เดือนสี่ ปีกุล บิดาคือ ขุนหิรัญสมบัติ ประดิษฐ์ขมินทกูล มารดาชื่อปุ๋ย ท่านมีพี่น้องร่วมสายโลหิตสามคน ท่านคือบุตรคนโตและมีน้องสาวสองคน ครอบครัวของท่านเป็นครอบครัวที่ปลูกฝังความซื่อสัตย์ สุจริต และศรัทธาในพระพุทธศาสนา ท่านจึงเติบโตมาพร้อมความตั้งใจ อันแรงกล้าที่จะทำประโยชน์ให้บ้านเกิดของตน เมื่ออายุครบ ยี่สิบสอง ปี หลวงพ่อพิธได้อุปสมบทในพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ณ พัทธสีมาวัดบึงตะโกน จังหวัดพิจิตร โดยมีพระครูธรรมทัตศรีมุนีวงศ์ เอี่ยม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระมหาวิจิตรวัดขมัง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์พลอย วัดราชช้างขวัญ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังอุปสมบทท่านมิได้หยุดขนขวา แต่กลับออกเดินทางไปจำพรรษาตามวัดต่างๆ เพื่อศึกษาธรรมะ วิปัสสนา และพระเวท จากครูบาอาจารย์ทั่วภูมิภาค สถานที่ที่หลวงพ่อเคยไปฝากตัวเรียนรู้ได้แก่ หนึ่ง วัดใหญ่ พระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลก สอง วัดบางมูลนาค จังหวัดพิจิตร สาม วัดท่าถนน จังหวัดอุตรดิตถ์ สี่ วัดหัวดง จังหวัดพิจิตร ท่านอยู่จำพรรษานานที่สุด ห้า วัดวังปราบ จังหวัดนครสวรรค์ ฝึกวิชารักษาฝีในท้อง หก วัดบางคลาน เพื่อศึกษาวิชากับหลวงพ่อเงินโดยตรง ที่วัดบางคลานนี้เอง หลวงพ่อพิธได้รับการถ่ายทอดวิปัสสนากรรมฐาน และวิชาคงกระพันแคล้วคลาด จนกลายเป็นหนึ่งในศิษย์เอกของหลวงพ่อเงิน นอกจากนี้ท่านยังได้รับการสืบสานเวทมนต์คาถาจากปู่ผู้เป็นครูด้านมนต์วิชาโดยกำเนิดของตระกูลขมินทกูล หลวงพ่อพิธจึงกลายเป็นพระที่รอบรู้ทั้งธรรมะและวิชาอาคมอย่างแท้จริง หลวงพ่อพิธเป็นพระที่มักน้อย ไม่สะสมทรัพย์ อยู่แบบสันโดษ เมตตาสูง มุ่งมั่นทำประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนา ด้วยศรัทธาอันแรงกล้าที่อยากให้ถาวรวัตถุของพระศาสนายั่งยืน ท่านจึงสร้างอุโบสถถึงห้าหลัง ซึ่งถือว่าหาได้ยากยิ่งในยุคสมัยนั้น วิชาของท่านเป็นที่เลื่องลือ โดยเฉพาะตะกรุดคู่ชีวิตที่ขึ้นชื่อเรื่องคงกระพันแคล้วคลาด จนชาวบ้านเชื่อถือกันมาจนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อพิธมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด รวมอายุได้ เจ็ดสิบ ปี หลังหลวงพ่อพิธท่านละสังขารด้วยอาการสงบในพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ความเศร้าเสียใจปกคลุมทั้งบ้านขมัง บรรดาศิษยานุศิษย์ต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า หลวงพ่อคือผู้มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาและชาวบ้านอย่างใหญ่หลวง หากไม่ทำสิ่งใดไว้เป็นอนุสรณ์ การต่อไปผู้คนอาจลืมได้ จึงมีการตกลงให้หลวงประจักษ์หลานชายของหลวงพ่อเป็นผู้ดำเนินการหล่อรูปเหมือนเท่าตัวจริง โดยช่างจากกรุงเทพ เมื่อรูปหล่อเสร็จสิ้น งดงาม หลวงประจักษ์จึงส่งรูปหล่อกลับมายังเมืองพิจิตร โดยพักไว้ที่ตลาดบางมูลนาค ที่นี่เองคุณยายชุม พฤกษวรรณได้เป็นผู้จัดงานฉลองรูปหล่อเป็นครั้งแรก งานเต็มไปด้วยความศรัทธา เสียงสวด เสียงกลอง จากนั้นรูปหล่อหลวงพ่อพิธถูกนำขึ้นเรือสุโขทัย ล่องตามลำน้ำขึ้นเหนือ เพื่อให้ประชาชนสองฝั่งทางได้กราบนมัสการ ถึงตลาดบางไผ่ ชาวบ้านแห่กันมาบูชา ได้เงินทำบุญ สามร้อย บาท ล่องต่อไปถึงตะพานหิน ก็หยุดให้สักการะอีกครั้ง ได้เงินทำบุญอีก สามร้อย บาท ก่อนจะถึงตลาดหัวดง ที่นั่นก็มีผู้คนหลั่งไหลมากราบนมัสการรูปหล่อของท่านอย่างล้นหลาม สุดท้าย รูปหล่อหลวงพ่อพิธจึงเดินทางถึงวัดขมัง บ้านเกิดของท่าน และประดิษฐานอยู่ณที่แห่งนี้ตราบจนทุกวันนี้ เป็นเสมือนสัญลักษณ์และความภาคภูมิใจของชาวเมืองพิจิตร หลวงพ่อพิธเป็นพระที่มักน้อย ไม่สะสม ของดีที่ท่านสร้างสมัยยังมีชีวิตอยู่ มีเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้น แต่กลับทรงพุทธคุณมาก จนกลายเป็นที่เล่าขานมาจนทุกวันนี้ เช่น ตะกรุดมหารูด ขี้ผึ้ง และรูปถ่ายสองด้าน ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อพิธ ด้านหลังเป็นรูปหลวงพ่อเงิน อาจารย์ผู้เป็นที่เคารพสูงสุดของท่าน มีสองรุ่น รุ่นแรกเล็ก รุ่นสองใหญ่กว่า หลังท่านมรณภาพจึงมีการสร้างวัตถุมงคลเพิ่มเติม เช่น เหรียญใบเสมา พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด สร้างสมัยท่านยังอยู่และสร้างซ้ำหลายครั้ง เหรียญใบมะยม ซึ่งสร้างจากสามวัด คือ วัดหัวดง วัดดงป่าคำ วัดหนองลาขอน เรื่องเล่าอภินิหารหลวงพ่อพิธ เรื่องราวต่อไปนี้ได้มาจากคำบอกเล่าของพระอธิการทาน ขมินทกูล นายปุย ขมินทกูล และนายสนิทบุญปู่ ชาวบ้านขมัง ผู้ใกล้ชิดหลวงพ่อ เหตุการณ์ ไฟไหม้บ้าน แต่รูปถ่ายไม่ไหม้ นายเชื่อม ชาวบ้านหัวดง นำรูปถ่ายหลวงพ่อไปบูชาไว้ที่บ้าน ไม่คาดคิดว่าวันหนึ่งเกิดเหตุไฟไหม้ใหญ่ บ้านทั้งหลังวอดหมดสิ้น แต่รูปถ่ายหลวงพ่อพิธไม่ไหม้แม้แต่น้อย ไม่เป็นเขม่า ไม่เป็นรอยไหม้ เหมือนถูกคุ้มครองอย่างน่าอัศจรรย์ จากนั้นเป็นต้นมา รูปถ่ายของท่านจึงเป็นหนึ่งในวัตถุที่ชาวพิจิตรตามหาและหวงแหนที่สุด เชื่อกันว่าบ้านใดมีรูปหลวงพ่อพิธ บ้านนั้นจะไม่เกิดไฟไหม้ เหตุการณ์ของหายแต่ได้คืน ในอดีตผู้คนพกรูปถ่ายและตะกรุดในกระเป๋าเสื้อ เมื่อตกหายก็มักตั้งจิตอธิษฐานขอให้ได้คืน พอถึงฤดูเผาฟางหลังทำนา กลับพบรูปถ่ายของหลวงพ่อและตะกรุดตั้งอยู่บนกอหญ้าเฉยๆ ไม่ไหม้ไฟ ไม่ล้ม ไม่เสียหาย เรื่องนี้ทำให้ชาวบ้านศรัทธาเพิ่มขึ้น และยิ่งย้ำว่าหลวงพ่อพิธไม่เคยลืมคุณหลวงพ่อเงิน เพราะรูปถ่ายของท่านเป็นสองด้าน ด้านหนึ่งเป็นตัวท่าน อีกด้านเป็นหลวงพ่อเงินเสมอ เหตุการณ์ลูกศิษย์ลองของยิงปืนไม่ลั่น นายสนิทบุญปู่เล่าว่า หลังหลวงพ่อทำตะกรุดเสร็จ ลูกศิษย์แต่ละคนได้รับแจกคนละดอก แต่ในยุคสมัยนั้น คนมักอยากลองของ จึงเอาตะกรุดไปผูกคอไก่ แล้วทดลองยิงด้วยปืนลูกซอง ผลคือ ยิงเท่าไรก็ไม่ดัง จนลูกศิษย์ต่างพากันเชื่อมั่นในวิชาอาคมของหลวงพ่อพิธอย่างที่สุด และตะกรุดของท่านจึงกลายเป็นของหายาก ราคาสูงจนทุกวันนี้ก็ยังตามหา เรื่องวาจาศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อ เรื่องราวที่ชาวบ้านยังคงเล่าต่อกันไม่รู้จบ วาจาศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครกล้าลบหลู่ เพราะหลวงพ่อพิธเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ผู้คนจึงเชื่อกันอย่างแรงกล้าว่าท่านมีเมตตาและมีมนต์ขลังดุจครูบาอาจารย์ของท่าน มีคำเล่าลือกันว่า ใครถูกหลวงพ่อพิธว่ากล่าวตักเตือน ย่อมเป็นไปตามนั้นทุกประการ ชาวบ้านต่างยำเกรงวาจาของท่านอย่างมาก เพราะเชื่อว่าเป็นถ้อยคำของผู้สำเร็จสมาธิจิต หนักแน่นและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าสิ่งใด และมีเรื่องเล่ากันว่า ผู้ใดมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อพิธติดตัว ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายเล็กๆ ที่ด้านหลังมีรูปหลวงพ่อเงิน หรือแม้แต่ตะกรุดของท่าน หากเกิดอุบัติเหตุรถชน รถคว่ำ รุนแรงเพียงใด ผู้คนกลับรอดตายอย่างไม่น่าเชื่อ บางเหตุการณ์ชนกันจนซากรถยับเยิน แต่ผู้รอดชีวิตกลับยืนขึ้นมาได้ โดยไม่มีแผลแตกแม้แต่ปลายก้อย เมื่อสอบถามก็พบว่ามีเพียงรูปถ่ายหลวงพ่อพิธหรือตะกรุดท่านเท่านั้นอยู่ในกระเป๋าเสื้อ จนผู้คนพูดกันว่า ชนกันอย่างนี้ยังไงก็ไม่รอดแน่ แต่ผู้คนก็รอดมาได้เพราะบารมีหลวงพ่อพิธ วันหนึ่ง หลวงพ่อพิธสั่งให้พระใหญ่ไปขอแรงชาวบ้านมาช่วยยัดแพลูกบวบ พระใหญ่ไปตามคำสั่งและกลับมาบอกท่านว่าได้แรงงานมาสิบห้าคน หลวงพ่อจึงให้นายปุยขมินทกูล น้องชายต่างมารดาไปซื้อทองเหลืองสิบแปดแผ่น ทองเหลืองทั้งหมดมอบให้นายสุ่มลงเลขยันต์ จากนั้นนำมาถวายให้หลวงพ่อปลุกเสกตะกรุดจำนวนสิบแปดดอก งานเสร็จหลวงพ่อแจกตะกรุดเป็นการตอบแทนน้ำใจ แต่เมื่อได้ของดีแล้ว ทุกคนก็ย่อมอยากลอง ชายฉกรรจ์ทั้งสิบกว่าคน ขวามีดเข้าฟันกันอุตลุด เสียงดัง ป้าบ ป้าบ ลั่นไปทั่วลานวัด แต่คมมีดไม่ระคายผิวแม้แต่นิดเดียว เป็นเหตุการณ์ที่ผู้คนยังจำได้ว่า น่าอัศจรรย์ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา ไม่แปลกเลยที่ปัจจุบันตะกรุดของหลวงพ่อพิธจะหายากยิ่ง เจ้าของทุกคนรักและหวงแหนราวกับชีวิต มีเรื่องเล่าพระลองมีด นายปุยขมินทกูลเล่าว่า ครั้งหนึ่ง พระภิกษุพุทธแสงสิงห์กำลังลับมีดอยู่ พระใหญ่เดินผ่านมาแล้วถามว่า มีดคมหรือยัง เพียงประโยคเดียวกลายเป็นชนวนให้พระพุทธโกรธคิดว่าถูกดูหมิ่น แม้จะอดทนไว้ แต่เมื่อพระใหญ่เดินเข้ามาใกล้ พระพุทธก็เงื้อมีดฟันลงไปที่น่องพระใหญ่เต็มแรง ผลที่ได้คือ ขนหลุดเกลี้ยงแต่ไม่มีแม้รอยขีดข่วนบนผิวหนัง เพราะพระใหญ่มีของดีของหลวงพ่อพิธนั่นเอง ตำนานดวงตาไม่ไหม้ไฟ ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านเป็นพระที่มีดวงตาดุมาก จนชาวบ้านเรียกกันว่า หลวงพ่อพิธตาเสือ แต่เมื่อท่านมรณภาพกลับเกิดเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน หลังพิธีประชุมเพลิงศพ ทุกอย่างกลายเป็นเถ้าถ่าน แต่ดวงตาทั้งสองข้างของหลวงพ่อกลับไม่ไหม้ไฟ ผู้คนจำนวนมากต่างตะลึงงัน เพราะไม่เคยมีใครพบเห็นเช่นนี้มาก่อน พระอธิการทานเล่าว่า ระหว่างเก็บอัฐิมีนายเมอะจากบ้านหัวดง วิ่งมาคว้ากระดูกหลวงพ่อหนึ่งชิ้น แล้วใส่ปากเคี้ยว กลืนลงไปต่อหน้าทุกคน เพราะกลัวถูกแย่ง เหตุการณ์นี้สร้างความตกใจไปทั้งงานฌาปนกิจ และในขณะเดียวกัน พระอธิการทานก็พบดวงตาข้างหนึ่งที่ไม่ไหม้ไฟ และต่อมานางพับก็พบอีกข้างหนึ่ง ผู้คนจึงเรียกท่านว่า หลวงพ่อพิธตาไฟ หมายถึงดวงตาที่แม้ไฟยังทำลายไม่ได้ ดวงตาทั้งสองถูกบรรจุไว้ในรูปหล่อเท่าตัวจริง ซึ่งประดิษฐานอยู่ณวิหารวัดขมัง เป็นที่เคารพบูชาของลูกศิษย์ทั่วประเทศจนถึงปัจจุบัน แม้ดวงตาที่ตั้งใส่ในรูปหล่อปัจจุบันจะเป็นดวงตาใหม่ เพื่อป้องกันไม่ให้ของจริงถูกลักไป แต่ใบหน้าและสัดส่วนของรูปหล่อช่างทำไว้เหมือนหลวงพ่อพิธนั่งอยู่ตรงหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ หลังจากรูปหล่อหลวงพ่อพิธถูกสร้างขึ้น ก็ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถอย่างสงบงดงามถึง ยี่สิบสี่ ปีเต็ม แต่ด้วยความที่อุโบสถนั้นบางวันเปิด บางวันปิด ทำให้ผู้ศรัทธาที่ตั้งใจมายืนกราบต้องผิดหวังกลับไปหลายครั้ง ในที่สุดชาวบ้านจึงพร้อมใจกันประชุม ตกลงกันว่าควรสร้างวิหารขึ้นมา เพื่ออัญเชิญรูปหล่อของหลวงพ่อออกมาประดิษฐานภายนอก ให้ชาวบ้านได้มากราบสักการะได้โดยง่าย ไม่ต้องรอเวลา ไม่ต้องกลัวประตูปิด เมื่อวิหารสร้างเสร็จจึงมีการอัญเชิญรูปหล่อหลวงพ่อมาประดิษฐานอย่างสมพระเกียรติ ในวันนั้นเองเกิดเหตุประหลาดขึ้น มีชายชาวกรุงเทพคนหนึ่งตั้งใจมาช่วยงานที่วัด และอยากได้ภาพรูปหล่อหลวงพ่อพิธไว้บูชา เขายกกล้องขึ้นกดชัตเตอร์ แต่ไฟแฟลชกลับไม่ติดเลยสักครั้ง เขาลองส่องกล้องออกข้างนอก แฟลชทำงานปกติ แต่พอส่องกลับไปที่รูปหล่อไฟดับทุกครั้ง เมื่อเจอเหตุการณ์เช่นนี้ เขาเองก็รู้ได้ทันทีว่าจำต้องขออนุญาตท่านก่อน เขารีบจุดธูปก้มลงบอกกล่าวด้วยความเคารพว่า หลวงพ่อครับ ลูกอยากได้ภาพไว้บูชา มิได้มีเจตนาอื่นใดเลย หลังจากนั้นเมื่อเขาถ่ายอีกครั้ง ไฟแฟลชกลับติดอย่างไม่มีปัญหา ราวกับหลวงพ่ออนุญาตแล้วจริงๆ นี่แสดงให้เห็นว่า แม้หลวงพ่อจะละสังขารไปแล้ว แต่สิ่งใดที่ผู้คนทำโดยไม่บอกกล่าว ท่านก็ไม่ยอมให้กระทำโดยพลการเลย ตำนานตะกรุดยุคโบราณ และตะกรุดหลวงพ่อพิธ ในบรรดาเครื่องรางของขลัง ตะกรุดนับว่าเป็นยอดนิยมมาตั้งแต่อดีตกาล ครูบาอาจารย์แต่ละองค์ย่อมมีวิชาเฉพาะตัว บางองค์มีลูกศิษย์เป็นถึงนายตำรวจใหญ่ บางคนเคยเป็นมหาโจร ก่อนจะกลับใจเข้ามาขอเรียนวิชาด้วยกัน ถึงขั้นต้องสาบานว่าจะไม่เบียดเบียนกันอีก เป็นภาพสะท้อนความศักดิ์สิทธิ์และความน่าเกรงขามของสายวิชานี้ และเมื่อกล่าวถึงตะกรุดที่โดดเด่นที่สุด หายากที่สุด และราคาแรงที่สุดแบบควานหากันทั้งวงการ ชื่อแรกที่ต้องถูกเอ่ยถึงคือ ตะกรุดหลวงพ่อพิธ วัดขมัง จังหวัดพิจิตร เพราะของท่านขึ้นชื่อว่ามีกำลังมีประสบการณ์มาก หาคนปล่อยยากอย่างยิ่ง มีใบสั่งก็มักหาไม่ได้ แม้นำไปวางในสนามพระยังขายออกเร็วกว่าตะกรุดของหลายหลวงพ่อ เพราะความศรัทธาที่สั่งสมมายาวนาน ย้อนกลับไประหว่างพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ตะกรุดของท่านราคาดอกละ สิบ บาท ถือว่าแพงมากในยุคนั้น แพงยิ่งกว่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินในท้องถิ่น ซึ่งขณะนั้นยังไม่ถึง สิบ บาทด้วยซ้ำ หลวงพ่อพิธท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน วิชาตะกรุดของท่านจึงเชื่อถือได้แน่นอน มีเอกสารยืนยันว่า ยันที่หลวงพ่อเตียง วัดเขารูปช้างใช้ ก็เรียนมาจากหลวงพ่อพิธ และหลวงพ่อพิธเรียนจากหลวงพ่อเงินอีกที เป็นสายวิชาที่ต่อเนื่องชัดเจน ตะกรุดหลวงพ่อพิธหนึ่งในเครื่องรางที่ถูกกล่าวขานว่าคงกระพัน หนังเหนียว แคล้วคลาดเป็นยอด พร้อมเรื่องราวของยันคู่ชีวิตที่ซ่อนความลึกซึ้งทางไสยเวทมาแต่ยุคอยุธยา ยันที่ใช้ลงตะกรุดนี้ถูกเรียกว่ายันคู่ชีวิต เพราะเชื่อกันว่ามีไว้ชีวิตอยู่คง เป็นยันที่ตำราพิชัยสงครามยังต้องกล่าวถึงว่าเป็นยันชั้นสูงหาค่ามิได้ เมื่อพิจารณายันจากตะกรุดเก่าที่ได้รับการสืบทอดมา จะเห็นได้ชัดว่าตะกรุดของหลวงพ่อเงินและหลวงพ่อพิธมีความเกี่ยวเนื่องกันอย่างลึกซึ้ง ยันที่ใช้ลงส่วนใหญ่เป็นยันโบราณที่จานทั้งสองด้าน เส้นเรียงประณีตไม่มีการสุกเอาเผากิน ทุกเส้น ทุกลาย ทุกตัวอักษร ล้วนผ่านการตั้งจิต ปลุกเสก และควบคุมสภาวะจิตของผู้สร้างอย่างแท้จริง หลายเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้เล่าตรงกันว่า ผู้ใช้ตะกรุดหลวงพ่อพิธไม่เคยระคายผิว แม้โดนปืนหรือมีด บางรายถูกแทงจนเสื้อขาด แต่คมมีดไม่อาจแตะเหนือได้แม้แต่น้อย เศรษฐีบางคนถึงขั้นยอมทุ่มเงินเป็นหมื่นเป็นแสน เพื่อซื้อตะกรุดดอกเดียว พอได้ราคางามก็ยอมขายออก เพราะทนต่อแรงเงินไม่ไหว นี่คือพลังของยันคู่ชีวิต หรือยันอสิสัตติ และยันธนูเจวะ ที่จริงเป็นยันเดียวกัน เป็นยันพระพุทธเจ้าห้ามอาวุธ มีพุทธคุณเด่นชัดด้าน คงกระพันชาตรี ป้องกันอาวุธทุกชนิด ป้องกันศาสตรา และอยู่ยงคงกระพัน ให้มีชีวิตรอดปลอดภัย เหมือนมีคู่ชีวิตคอยคุ้มครอง ยันโบราณที่ครูบาเกจิรุ่นเก่าทั้งภาคกลางและเหนือใช้กันมาก เช่น หลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่า หลวงพ่อเรืองวัดบ้านดง หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อน้อยวัดป่ายางนอก ท่านเหล่านี้ล้วนเป็นเกจิที่มรณภาพไปนานแล้ว แต่พลังแห่งยันยังคงปรากฏให้เห็นจากของที่ท่านทำไว้ จากสมุดข่อยของหลวงพ่อเรืองวัดบ้านดง เขียนไว้ชัดว่า ยันนี้ลงตะกรุดไม่ต้องเสกยิงเอาเถิด เพียงเท่านี้ก็พอเห็นภาพแล้วว่าอานุภาพนั้นหนักหนาเพียงใด คาถาที่ใช้กำกับในสี่มุมของยันคือ อะสิสัตติ ธนูเจวะ สัพเพเต อาวุธานิจะ ภัคคะภัคคา วิจุนนานี โลมัง มาเมนะ ผุดสันติ อักขระจะลงสลับช่องกัน ไม่ได้เรียงอ่านตามปกติ ผู้สร้างต้องมีสมาธิสูง มีสติแน่วแน่ ไม่เช่นนั้นลงผิดได้ง่ายมาก คาถาปลุกเสกประกอบด้วยหลายบท เช่น นะโมพุทธายะ จะภกะสะ อิติปิโส ไตรสรณาคม อสังอิสุโลปุสภุพะ เมตัญจะ สัพพโลกัสมิง และคาถาหลัก อสิสติ ธนูเจวะ โดยต้องเสกบทละ หนึ่งร้อยแปด คาบ ย้ำว่า หนึ่งร้อยแปด คาบต่อหนึ่งบท เพราะเหตุนี้เอง การทำตะกรุดหนึ่งดอกจึงไม่ใช่เรื่องง่าย หากจะลงอักขระถมถึง หนึ่งร้อยแปด รอบจริง ในหนึ่งเดือนอาจทำได้เพียงไม่กี่ดอกเท่านั้น โดยแท้จริงแล้ว การลงถมหลายครั้งคือการเสกซ้ำ และในจำนวนหลายสิบนั้น จะมีสักครั้งหนึ่งที่สมาธิจิตผู้ลง นิ่ง และเข้าถึงตัวคาถาอย่างแท้จริง นั่นแหละคือหัวใจของตะกรุดแบบครูบาเกจิโบราณ ไม่ใช่งานทำเล่นๆ ต้องใช้เวลา ใช้แรงใจ ใช้สมาธิ และต้องทำด้วยตนเอง ตะกรุดแต่ละดอกจึงมีพลังทางจิตวิญญาณ แตกต่างจากของทำด่วนในยุคปัจจุบันโดยสิ้นเชิง ทุกวันนี้เซียนพระหลายคนอาจห้อยสมเด็จไว้โชว์นอกเสื้อ แต่ตะกรุดดีๆ จะซ่อนไว้ในอก เพื่อใช้จริง เพื่อป้องกันภัย เสนียด ความอัปมงคล แคล้วคลาด เดินทางปลอดภัย นี่แหละเหตุผลที่เครื่องรางบางชนิดหายากและมีราคาสูง เพราะกว่าจะสร้างได้หนึ่งดอก ต้องแลกด้วยใจทั้งดวง ตะกรุดที่ขึ้นชื่อว่ามีอานุภาพครอบจักรวาล ทั้งแคล้วคลาด คงกระพัน เมตตามหานิยม และเป็นที่เลื่องลือในหมู่ผู้เดินทาง นักรบ และผู้ค้าขาย และนั่นก็คือ ตะกรุดมหารูด หลวงพ่อพิธ เครื่องรางที่ถูกยกย่องว่า มีหนึ่งดอกเหมือนมีเพื่อนสิบคนเดินตามคุ้มครอง มีทั้งความเข้มขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ และศาสตร์แห่งคาถาโบราณ ที่สืบต่อจากหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ดีครบทุกด้าน ใช้ได้ทุกโอกาส ตำราว่า ตะกรุดมหารูดใช้ได้ทั้งในด้าน คงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม ค้าขายดี เข้าหาเจ้านาย ผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วยคลอดบุตร กันผีร้าย กันไข้ป่า ไข้ดง คุณไสย มนต์ดำ กันงู ว่านยา เขี้ยวงา ตะขาบ แมลงป่อง กันไฟ กันน้ำ กันโจรภัย อัคคีภัย วาตภัย ทำเป็นน้ำมนต์ใช้อาบ ล้างเสนียดจันไร รักษาโรคผิวหนัง ตาแดง ตาฟาง ผดผื่นคัน แมลงกัดต่อย แก้เคราะห์ซวย ปัดเป่าทุกภัยร้ายแรง เรียกได้ว่ามีติดตัวเสมือนมีทหารองครักษ์ประจำกาย คนโบราณจะใช้ตะกรุดมหารูดตามตำราพระเวท เช่น จะสู้เขาให้เอาไว้ด้านหน้า จะถอยหรือหนีภัยให้เอาไว้ด้านหลัง เข้าหาเจ้านายให้อยู่ด้านขวา เข้าหาหญิงคนรักเมตตาให้อยู่ด้านซ้าย หญิงใกล้คลอดให้อาราธนาตะกรุดลงน้ำมนต์ใช้กินหรืออาบจะคลอดง่ายปลอดภัย เดินป่า เดินดง ให้พกติดตัวทุกครั้ง ป้องกันสัตว์ร้าย ภูตผี และอุบัติเหตุ ผู้เฒ่าโบราณมักพูดว่า มีตะกรุดมหารูดหนึ่งดอก ดีเหนือเครื่องรางอื่นนับสิบ ไม่ต้องใช้ปริมาณ ใช้คุณภาพ ตะกรุดมหารูดของหลวงพ่อพิธ ไม่ใช่เพียงเครื่องราง แต่เป็นปัญญาโบราณ สะท้อนความเชื่อ ความศรัทธา และความตั้งมั่นของผู้สร้าง เพราะศาสตราใดจะศักดิ์สิทธิ์ ย่อมต้องประกอบด้วยศรัทธา ความดี การตั้งจิต และการไม่ประมาท เครื่องรางจึงเป็นเพียงตัวช่วย แต่คนที่จะนำพาตัวเองให้พ้นอันตราย และพบความสำเร็จได้จริง ก็คือตัวเราเอง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวนี้จนจบ หากชอบตำนานพระเกจิ เครื่องรางของขลังแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ